ไทยรัฐทีวียิงสด หนึ่ง เมษายนกุนซือทีมชาติไทยเผย สอง เป้าหมายก่อนลุยศึกฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกรอบแรก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องแถลงข่าวสนามห้องประชุมภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกรอบแรกจังหวัดชลบุรี สำหรับการแข่งขันในรอบนี้ Chabakaew ทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับสิงคโปร์และมองโกเลียภายในงานแถลงข่าวนฤพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกล่าวว่า ความคาดหวังของทีมก็ต้องการที่จะชนะเราเจอเกมแรกกับสิงคโปร์เขาก็เป็นทีมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเขาเปลี่ยนแปลงโค้ชที่สำคัญผู้เล่นเขาก็กำลังพัฒนาขึ้นในส่วนของทีมมองโกเลียต้องมองว่าตอนนี้ทีมผู้หญิงทุกๆทีมเขามีความพัฒนาที่ค่อนข้างก้าวกระโดดเราประมาททีมไหนไม่ได้เลยครับ กับทีมเราเราเพิ่งได้นักเตะมารวมตัวกันเมื่อวันจันทร์นี้เองเพราะในลีกฟุตบอลหญิงเพิ่งมีการแข่งขันมาเมื่อกลางสัปดาห์เราเพิ่งได้ซ้อมก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ได้สามวันแต่ผมก็มั่นใจในตัวของเด็กๆทุกคนในแคมป์ในครั้งนี้ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ผสมกับรุ่นกลางเราได้เลือกเด็กๆเข้ามาเพื่อตอบสนองแท็กติกในเวลาอันสั้นของเราให้ได้ดีที่สุดก็ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะนัดแรกเรามาเจอสิงคโปร์เลยโค้ชเราก็ใหม่พอๆกันครับ เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่อยู่แล้วก็มีเปลี่ยนวิธีการเล่นบ้างเพื่อให้สอดคล้องกับแนวฟุตบอลสมัยใหม่ก็ต้องรอดูเกมครับแต่คิดว่าเด็กๆต้องทำออกมาได้ดีครับ